วางแผนภาษีดี มีเงินออมเพิ่ม สมมุติว่านาย A และนาย B ทำงานอยู่บริษัทเดียวกัน ทั้งคู่มีรายได้รวมทั้งปีที่ต้องนำไปยื่นภาษีอยู่ที่ หกแสน บาทเท่ากัน หักค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หักค่าลดหย่อนส่วนตัว หกหมื่น บาท และหักประกันสังคม เก้าพัน บาท ทั้งนาย A และนาย B จะเหลือเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายดังกล่าวอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่นาย A มีการวางแผนภาษีด้วยการนำเงินไปลงทุนในกองทุนรวมประเภท อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ และ ไทย อี เอส จี จำนวน สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท เพื่อบริหารภาษีได้สูงสุดตามที่กฎหมายกำหนด ในขณะที่นาย B ไม่ได้มีการวางแผนภาษีใดๆเพิ่มเติมเลย หลังจากหักค่าลดหย่อนต่างๆแล้ว นาย A จะได้รับการยกเว้นภาษี ส่วนนาย B จะต้องจ่ายภาษีอยู่ที่ สองหมื่นหกร้อย บาท เห็นไหมคะ ว่าการที่นาย A รู้จักวางแผนภาษี ก็เหมือนกับมีเงินออมเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจลงทุนก็สามารถลงทุนผ่านทางแอป SCB Easy ได้เช่นกันนะคะ